คุณกำลังฟัง กคศ Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกๆท่าน ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการ กคศ Let's Listen Podcast ดีๆ จากสำนักงาน กคศ ค่ะ ซึ่งเราได้รวบรวมเอาข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้รวมไปถึงความเคลื่อนไหวต่างๆ ค่ะ ของสำนักงาน กคศ มาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันค่ะ ดิฉันนางสาววินัทแก้วประเสริฐนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ จากกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่สำนักงาน กคศ รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวของสำนักงาน กคศ ที่น่าสนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เรามาเริ่มต้นกันที่เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางจิรนันท์เพ่งพินิจ รองเลขาธิการ กคศ นำทีมภารกิจนโยบายและระบบบริหารงานบุคคล สำนักงาน กคศ ลงพื้นที่ศึกษาข้อมูลภาคสนามในสถานศึกษาพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะ เป็นการไปเก็บข้อมูลในการพัฒนาเกณฑ์อัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งจัดการเรียนการสอนทั้งในระบบเรียนประจำและแบบไปกลับ และรวบรวมข้อมูลเพื่อประกอบการพัฒนาหลักเกณฑ์และวิธีการสอบแข่งขัน คัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีโดยมีสถานศึกษากลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเจ็ด จังหวัดเพชรบุรีค่ะการลงพื้นที่ครั้งนี้นอกจากจะเป็นการเก็บข้อมูลแล้ว ยังเป็นการรับฟังสภาพปัญหาด้านการบริหารจัดการนักเรียนหอพัก ซึ่งเป็นภาระงานที่เพิ่มขึ้นจากการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาทั่วไป เนื่องจากข้าราชการครูค่ะต้องปฏิบัติหน้าที่ทั้งงานสอนและดูแลนักเรียนพักนอนด้วย ซึ่งจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรี และสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องโดยหลังจากนี้ค่ะสำนักงาน กคศ จะได้นำข้อมูลต่างๆที่ได้รับไปใช้ในการพัฒนาเกณฑ์อัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งจัดการเรียนการสอนทั้งในระบบแบบเรียนประจำและแบบไปกลับ และหลักเกณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้หลักเกณฑ์ที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษานำไปสู่การบริหารอัตรากำลังที่มีประสิทธิภาพ และสามารถสรรหาบุคลากรได้สอดคล้องกับความต้องการของสถานศึกษาต่อไปนั่นเองค่ะและต่อมาค่ะเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการ กคศ เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การปรับเงินเดือนแรกบรรจุ และการปรับเงินเดือนชดเชยผู้ได้รับผลกระทบของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ คณะรัฐมนตรีค่ะเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ได้มีมติเห็นชอบแนวทางการปรับอัตราเงินเดือนของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐตามที่กพเสนอ ซึ่งแบ่งเป็นการปรับเงินเดือนของข้าราชการครูและเจ้าหน้าที่ของรัฐ และการปรับเงินเพิ่มเพื่อการครองชีพชั่วคราว ซึ่งการปรับเงินเดือนของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ใช้บังคับวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มค่ะ ได้แก่กลุ่มที่ หนึ่ง คือการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุทุกคุณวุฒิโดยทยอยปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุเพิ่มปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ผู้ที่บรรจุด้วยคุณวุฒิปริญญาตรีจะได้เงินเดือนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท และปรับคุณวุฒิอื่นๆให้สอดคล้องกัน ส่วนกลุ่มที่สองค่ะ เป็นการปรับเงินชดเชยผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุ พร้อมกับการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุ และการปรับเพิ่มเงินเพื่อการครองชีพชั่วคราว ที่จะดำเนินการโดยกระทรวงการคลัง โดยสำนักงานกพค่ะได้เชิญหน่วยงานที่เป็นองค์กรกลางบริหารงานบุคคลของข้าราชการแต่ละประเภทร่วมหารือในกรณีดังกล่าวไปแล้ว ทางสำนักงานกคศจึงได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ขึ้น เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการกำหนดอัตราเงินเดือนหรือค่าตอบแทนที่ควรได้รับเพื่อให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด โดยได้เรียนเชิญผู้ทรงคุณวุฒิผู้แทนจากกรมบัญชีกลางที่ปรึกษาผู้บริหารสำนักงานกคศและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม เพื่อพิจารณาในรายละเอียดการกำหนดอัตราเงินเดือนสำหรับคุณวุฒิที่กคศรับรอง เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การกำหนดอัตราเงินเดือนสำหรับคุณวุฒิที่กคศรับรอง รวมถึงกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การดำเนินการดังกล่าวสอดคล้องและเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะโดยท่านเลขาธิการกคศได้เน้นย้ำให้ที่ประชุมพิจารณารายละเอียดต่างๆโดยละเอียดรอบคอบ เพื่อความถูกต้องของข้อมูลนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งหลังจากนี้ค่ะสำนักงานกคศจะต้องส่งรายละเอียดข้อเสนออัตราเงินเดือนที่กำหนดใหม่ให้สำนักงานกพพิจารณาความสอดคล้องตามมติคณะรัฐมนตรีอีกครั้ง ก่อนจะนำเสนอที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพิจารณาภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้ค่ะปิดท้ายกันสำหรับวันนี้ดิฉันมีเสียงจากบางช่วงบางตอนนะคะของรายการห้องเรียนอารมณ์ดีเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการพูดคุยกันในประเด็นของความก้าวหน้าของครูสายอาชีวศึกษาค่ะ ดิฉันมีเสียงจากคุณครูพลกิจหนูทองพูนครูชำนาญการพิเศษจากวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมที่คุณครูได้เล่าที่มาที่ไปของการทำวิทยาฐานะตาม วอ พี เอ จนกระทั่งผ่านการประเมินในระบบ ดี พี เอ ค่ะ เราไปฟังกันได้เลยค่ะ
สาเหตุที่ที่ทำงานออกมาลักษณะนี้ครับก็เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราสอนวิชาโครงงานเนี่ยเราก็ให้เด็กเสนอว่าจะทำอะไรแต่ละปีแต่ละปีเด็กทำสองคนต่อหนึ่งชิ้นสามคนต่อหนึ่งชิ้นก็แล้วแต่งานนะครับที่ผ่านมาส่วนมากงานที่ส่งมาเนี่ยก็คือทำเสร็จแล้วก็ส่งครูแล้วก็เอาไปใช้อะไรไม่ได้กองเป็นเศษเหล็กทุกปีทุกปีเต็มไปหมดครับเป็นมาอย่างนี้นานนานมากครับจนเมื่อ ย้อนไปสักห้าหกปีที่แล้วเนี่ยผมไปเข้าร่วมแข่งขันหุ่นยนต์ต่อสู้ให้นักเรียนทำหุ่นยนต์ต่อสู้ไปแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันต้องใช้หลักๆก็คือบอร์ดควบคุมด้วยรีโมทวิทยุเมื่อก่อนก็เราก็ซื้อเขาก็มีอยู่เจ้าเดียวในประเทศไทยที่เขาทำขาย ควบคุมด้วยรีโมทกับกับหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆเนี่ยเนาะเอ่อพอใช้แข่งขันเนี่ยเราก็ว่าเอ๊ะทำไมบอร์ดมันทนกระแสได้ไม่เยอะใช้แล้วพังใช้แล้วพังก็เลยตอนหลังมาก็เลยมาศึกษาแล้วก็สร้างบอร์ดขึ้นมาเองพอเราสร้างบอร์ดได้ก็เอาไปใช้งานเออมันก็ใช้ได้ก็เลยเลยเริ่มเข้าไปเข้ากลุ่มกลุ่มที่เขาเกี่ยวกับเกษตร อาร์ ซี ครับทำพวกรถตัดหญ้าบังคับวิทยุอะไรเงี้ยก็มีคนหลายหมื่นคนในนั้นก็เอาบอร์ดไปขายเราก็รู้แล้วมันใช้ได้จริงเราก็เห็นคนก็ทำรถตัดหญ้าบังคับวิทยุของไทยเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยปรากฏว่าเราเราไม่ชอบผมไม่ชอบทรงมันไม่สวยเขาก็จะเป็นขับเคลื่อนด้วยล้อครับสี่ล้อใช่ไหมเมื่อก่อนจะเป็นอย่างนี้ทีนี้เราถ้าก็เลยมาคิดเอ๊ะนี่เราทำเองดีกว่ารถตัดหญ้าบอร์ดเราก็ทำได้หุ่นยนต์เราก็น่าจะทำได้ก็เลยมาเริ่มสร้างพวกรถตัดหญ้าบังคับวิทยุแต่เราทำก็ไม่เหมือนใครเราเป็นตีตะขาบนะครับไปดูแบบของต่างประเทศมาเยอะๆเลยเยอะแยะเลยครับก็มาประยุกต์เป็นแบบของตัวเองนะครับแล้วก็ก็เลยตัวนี้ก็เป็นจุดเริ่มในการทำโครงงานนะครับเนื่องจากเราเห็นแล้วว่าหนึ่งบอร์ดเราขายได้หุ่นยนต์เราก็ขายได้หุ่นยนต์ตัดหญ้านี่ส่งออกไปโชว์ครั้งแรกนี่โอ้คนติดต่อมาเยอะมากครับมันก็เลยเป็นไอเดียครับว่าเอ๊ะอย่างนี้เด็กไม่ต้องคิดละเดี๋ยวเราคิดให้ว่าโปรเจกต์นี้จะทำอะไรในปีนี้เราจะทำอะไรทำแล้วมันจะต้องก็คืออย่างน้อยหนึ่งต้องใช้ได้จริงแล้วถ้าขายได้ด้วยนี่ยิ่งดีเลยเพราะว่าคือผมสมัยผมไปไปเรียนเนาะ advisor ก็จะบอกว่าสิ่งประดิษฐ์ที่ดีที่สุดเนี่ยคือสิ่งประดิษฐ์ที่ขายได้ก็เลยเริ่มพัฒนามาเรื่อยๆครับทำบอร์ดชนิดต่างๆมาเรื่อยเลยหลายๆแบบคุมมอเตอร์หลายๆแบบที่เอาไปใช้กับหุ่นยนต์นะครับแล้วก็ทำหุ่นยนต์ตัดหญ้าหุ่นยนต์ฉีดพ่นสารเคมีหุ่นยนต์บรรทุกเจ็ตสกีรถวีลแชร์ที่วิ่งชายทะเลได้เงี้ยแล้วก็จนมาเจอ วอ พี เอ นะครับ พี เอ เขาก็มีกำหนดใช่ไหมว่าเราจะทำประเด็นท้าทายอะไรแต่ละปีก็เลยเอางานผมมาเป็นประเด็นท้าทายว่าก็คือจะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆทุกปีก็จะไม่เหมือนคนอื่นอาจารย์คนท่านอื่นก็จะเป็นสร้างชุดการสอนสร้างชุดฝึกอะไรก็ว่าไปของผมนี่ก็คือนวัตกรรมใหม่ๆทุกปีที่จะต้องสร้างขึ้นมาก็ต้องคิดทุกปีครับเพื่อให้นักเรียนเขาทำเขาทำแล้วเนี่ยเราเห็นเลยเราอยู่กับเด็กเนี่ยว่าเขาได้ความรู้จริงครับเขาเขาเขาต้องสร้างขึ้นมาจริงๆแล้วมันต้องต้องมีคุณภาพก็คือถ้าขายได้ก็ดีขายไม่ได้อย่างน้อยก็ไปประกวดนะพาเขาออกไปประกวดพาเขาออกไปทดสอบตามที่ต่างๆเนี่ยเราก็เห็นว่าเนี่ยสิ่งนี้มันทำให้เขาได้ความรู้จริงๆด้วยแล้วก็มันก็ไปตรงกับ พี เอ ด้วยแล้วเพราะ พี เอ นี่เขา มุ่งหวังผลลัพธ์ของผู้เรียนใช่ไหมครับนักเรียนจะต้องมีผลลัพธ์ผลงานนักเรียนเนี่ยจะต้องมีคุณภาพนักเรียนสามารถปฏิบัติได้จริงมีงานออกมาจริงประมาณนี้ครับ ที่ยื่นก็จะเป็นเรื่องนี้แหละครับเกี่ยวกับหุ่นยนต์การควบคุมกับทางหมุนมอเตอร์โดยใช้บอร์ดของผมที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยเอาไปสอนเด็ก ทำเป็นใบงานให้เด็กเรียนในชั่วโมง คอมเมนต์กรรมการก็ส่วนมากก็เขาก็พูดถึงสื่อการสอนที่เราใช้เพราะว่าตอนตอนที่อัดคลิปอ่ะผมก็จะสร้างสื่อเองก็หุ่นยนต์นี้เราสร้างเองอยู่แล้วเป็นปืนปืนฉีดพ่นสารเคมีผมก็สร้างขึ้นมาใหม่อีก สามสี่ ชุดให้เด็กทดลองในห้องครับแล้วก็ควบคุมด้วยรีโมทวิทยุก็ให้เด็กใช้บอร์ดบอร์ดที่เขาทำกันเองนะบอร์ดเด็กก็ทำเองด้วยทดลองตามรายงานเอาหุ่นยนต์เข้าไปตัวหนึ่งด้วยหุ่นยนต์ฉีดพ่นสารเคมีเข้าไปในห้องเพื่อให้กรรมการเขาเห็นนี่การส่งผมดูในรายการห้องเรียนอารมณ์ดีเนี่ยนะครับที่พูดถึงเรื่องว่าเอ้ยเราจะสร้างคลิปยังไงให้ให้ปังตัวชี้วัดต่างๆก็ก็ศึกษาละเอียดดูทุกคลิปครับดูคู่มือดูคลิปของอาจารย์ทุกคลิปแล้วก็มา มาวางแผนเขียนแผนการสอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะพูดว่าจะจะส่งยังไงให้ผ่านนี่ผมคิดว่าเราคิดในแง่ที่ร้ายที่สุดเนี่ยเราเจอกรรมการที่เก่งที่สุดเลยในด้านนี้ผมส่งด้านหุ่นยนต์เนาะก็ถ้าเราเจอกรรมการที่เก่งที่สุดเขาอยากเห็นอะไรเราผมก็จะต้องทำอะไรที่มันเป็น ใหม่ที่สุดอ่ะเพราะว่าชำนาญการพิเศษมันต้องริเริ่มนะครับหุ่นยนต์ผมใหม่อยู่แล้วทุกตัวเนี่ยมันใหม่ใหม่ที่สุดไม่มีใครทำอยู่แล้วบอร์ดก็ใหม่แต่ว่าเราจะนำเสนอยังไงให้กรรมการก็เห็นในในหนึ่งชั่วโมงมันมันสั้นนิดเดียวก็เลยวางแผนเขียนแผนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ให้เด็กทดลองแค่ต่อวงจรแค่นั้นเองครับบอร์ดควบคุมเนี่ยแต่ว่าเราต้องหาวิธีเชื่อมโยงไปให้กรรมการเขาเห็นหุ่นยนต์เราทั้งหมดให้ได้ซึ่งสุดท้ายเนี่ยกรรมการจะเห็นหุ่นยนต์ผมหมดทั้งหมดสี่ตัวแล้วก็ยังเห็นตอนนักเรียนเอาหุ่นยนต์ไปส่งที่สวนทุเรียนจริงด้วยแล้วก็เราอาจจะมีบอกพูดถึงคลิปพูดถึงช่อง YouTube ของผมเนี่ย ซึ่งผลงานผมจะใส่ไว้ในในช่อง YouTube ของผมกรรมการก็คงเข้าไปดูก็จะเห็นทุกอย่างกรรมการเขาเข้าไปดูเขาเห็นก็ผมว่าต้องว้าวครับ เมื่อก่อนไม่ส่งเพราะว่าเมื่อก่อนมันทำทำแต่เอกสารเนาะ
อืม
สมัยรุ่นรุ่นก่อนวอ พี เอ เนี่ยก็เห็นคนอื่นเขาทำกันแล้วเนี่ยโอ้ยกระดาษอะไรเต็มไปหมดไม่รู้กี่เล่มแล้วเราเป็นไม่ชอบทำอะครับ
มันก็คิดอย่างงั้น
<laughs> เรามาสายวิศวะครับผมไม่ไม่ชอบทำพวกนี้ก็เลยไม่ทำครับไม่ทำมาเลยสิบห้าปีตั้งแต่ชำนาญการมาเนี่ยผ่านมาสิบห้าปีจนมาปีที่ส่งนะครับหกห้าช่วงต้นต้นปีก็มีอาครับที่เป็นเพื่อนแม่เขาก็กระตุ้นหน่อยเขาเห็นเขาก็เห็นผลงานผมเนี่ยเพราะว่าทำไมไม่ทำสักทีอะไรเงี้ยพูดมาหลายหลายปีครับจนก็เลยอ่ะซะหน่อยก็เลยไปศึกษาครับพอไปศึกษาก็ถามครูชำนาญการพิเศษในโรงเรียนเขาก็แนะนำมาอย่างงู้นอย่างนี้ไปหากรรมการก่อนนะแต่งตั้งอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นวอเก่าครับพอเขาแนะนำมาผมก็ สงสัยจะยากแล้วทำอะไรพวกนี้ก็เลยมา search อินเทอร์เน็ตนะครับไปเจอคู่มือคู่มือการเลื่อนวิทยาฐานะของกกสเนี่ยก็เลยมาอ่านพอมาอ่านอ้าวนี่มันแบบใหม่แล้วนี่มันเป็น
อือฮึ
พี เอ แล้วมันไม่ไม่ใช่วอยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็เลยมาเริ่มศึกษาพออ่านไปเรื่อยๆผมก็ไปดูคลิปห้องเรียนอารมณ์ดีเนี่ยหลายๆอันพอเราดูอย่างนี้ถ้าอย่างนี้สบายงานเรามีอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วก็แค่มาทำแผนให้ตรงกับตัวแบบตัวชี้วัดทำแผนดูเช็คเลยว่าแผนเราช่วงแรกเนี่ยไปตรงกับตัวชี้วัดไหนเขียนจนเสร็จแล้วก็มาดูอันไหนขาดก็เติมพอพอเขียนแผนเสร็จก็มาเริ่มเริ่มอัดคลิป
อืม
ก็เป็นกำลังใจนะครับใครที่จะส่งช่วงช่วงนี้ยังง่ายอยู่นะผมว่า คือตอนที่ผมส่งครั้งแรกเนี่ยจะเป็นสามผ่าน แต่เขาบอกแล้วให้ทำอย่างสุดฝีมือเอาคลิปที่ดีที่สุดออกมา ก็ผมก็ทำสุดฝีมือแล้ว ถ้าไม่ผ่านก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ผ่านแล้วคลิปนี้ครับ
สำหรับท่านที่สนใจอยากรับชมรายการห้องเรียนอารมณ์ดีในตอนนี้รวมไปถึงตอนอื่นๆที่น่าสนใจแบบเต็มๆนะคะ สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมไปถึงคุณผู้ฟังทุกท่าน สามารถติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้ และความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศผ่านช่องทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ช่อง YouTube และ Twitter ของสำนักงานกคศและเว็บไซต์ของสำนักงานกคศที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับกคศ Let's Listen ในครั้งต่อไปเราจะนำสาระความรู้เรื่องใดมานำเสนอนั้นอยากให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ที่ กคศ Let's Listen Podcast